สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้อ่ะเดี๋ยวมาส่งท้ายกันกับสูตรนี้ก็แล้วกันนะฮะสูตรสิบหน่วยบนเดินดีสิบเอ็ดงวดรวดเลยนะแต่เป็นเลขเด่นสามตัวนี้นะครับ นะครับ ผมย้อนให้ดู เจ็ดงวดแต่สูตรเดินสิบเอ็ดงวด <coughs> เดินสิบเอ็ดงวดรวด นะครับ ใครชื่นชอบก็ นำไปใช้ฮะสูตรนี้นะครับคิดคำนวณขึ้นมานะครับเป็นสูตรใหม่ นะครับส่งท้ายกันด้วยสูตรนี้ก็แล้วกัน นะครับ ส่วนมากจะมาที่หลักสิบบนนะครับดูดีๆฮะส่วนมากจะมาที่หลักสิบบน เดินทั้งสิบเอ็ดงวดเนี่ยมาสิบบน ทั้งสิบเอ็ดงวดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกสูตรสูตรก็วิธีคิดวิธีทำง่ายๆนะครับสมาชิกนะ คิดขึ้นมาสดๆร้อนๆได้ก็นำมา สรุปอ่าส่งท้ายแล้วพร้อมใครที่ยังไม่เห็นชุดสรุปก็เดี๋ยวมาดูชุดสรุปเน้นๆไปพร้อมๆกันในคลิปนี้พรุ่งนี้หวยออกนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันเด้อช่องแอดทอน นักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอนได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยก็แล้วกันเด้อสมาชิกเด้อ <coughs> มาฟังคำเตือนทางช่องฮะ คำเตือนฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสมาชิกนะให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดว่ากันไปตามสูตรเท่านั้นนะครับ อ่ะก็ <coughs> มาเริ่มคำนวณกันนะสมาชิกนะเริ่มคำนวณกันพร้อมกับชุดสรุปเน้นๆให้นี่ใครที่ยังไม่เห็นนะครับ อ่ะมา หมวดแรกฮะสูตร สิบหน่วยบนสิบเอ็ดงวดเดินดีสุดๆนะครับ หมวดแรกสูตรได้สามสี่หกครับพนออกเก้าหกสอง นะพนออกเก้าหกสอง หกฮะ มาที่สิบบน ถูกงวดที่หนึ่ง นะ งวดที่สองฮะ สูตรได้หนึ่งสองสี่นะครับผลออกศูนย์สี่สี่นะครับก็สี่ งวดนี้มาที่สิบหน่วยบนเลยครับ เน้นไปที่สิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับสมาชิกนะ สิบหน่วยบนเท่านั้น สูตรนี้ก็ คำนวณค่อนข้างง่ายนะครับเดี๋ยวแจกสูตรนะครับแป๊บหนึ่ง งวดที่สามนะครับสูตร นะครับสามตัว มาที่สิบหน่วยบนนะครับ ได้เก้าศูนย์สองนะครับผลออกสองสองหนึ่ง ก็เลขสองฮะ มาที่หลักสิบบนเอาเฉพาะสิบหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่สาม เอามาดูงวดต่อมาฮะ สูตร ได้หนึ่ง สอง สี่พนออกแปด สี่ สามอ่ะดูดีๆนะครับสมาชิกนะ มันชอบมาแถวไหนอ่ะ ชอบมาแถว นี้มาหลักสิบอีกฮะอ่าชอบมาหลักสิบด้วยนะครับ สูตรนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ <coughs> เป็นสูตรคิดขึ้นมาต่อยอดจากสูตรเก่า นะครับผมเอาสูตรเก่าไปปรับนั่นเองนะครับ แต่เพิ่งคิดลงให้งวดแรกคิดได้สดๆร้อนๆเลยต่อยอดจากสูตรเก่า สูตรเก่ามันจะเป็นเลขเด่นสองตัวนะเป็นเลขเด่นสองตัวมาได้ทุกหลัก นะ อ่ะงวดต่อมาฮะ สูตรได้สาม สี่ หกนะครับดอกแปด หก สามอ่ะงวดนี้นะครับก็มาที่ สิบหน่วยบนเลยนะ ถูกเป็นงวดที่ ถูกเป็นงวดที่ ห้านะครับถูกเป็นงวดที่ห้า งวดต่อมาฮะสูตรเดินดีสุดๆฮะสิบหน่วยบนเดินดีสิบเอ็ดงวดย้อนให้ดูเจ็ดงวด เป็นสูตรปรับแต่งจากเลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว ที่บนนะครับ ปรับให้เป็นสามตัวมาที่สิบหน่วยบน งวดต่อมาสูตรได้เก้าศูนย์สองนะพนออกสองศูนย์เก้าอ่างวดนี้มาครบเลย นะครับมาครบเลย นะสองศูนย์เก้านะครับเลขสามตัวแต่ก็เอาอุ้ย อ่ะแต่ก็เอาเฉพาะ สิบหน่วยบน แต่ก็เอาเฉพาะสิบหน่วยบน นะ ถูกฮะ งวดที่ผ่านมานะครับสูตร ได้สี่ เนี่ยอันนี้มาทั้งสองเลยอันนี้แถมหลักร้อย เจ็ดแปดศูนย์นะครับ ผลออกเจ็ดเจ็ดเก้านะครับก็เจ็ดมาที่ ร้อยกับสิบแต่ก็เอาเฉพาะสิบบน นะชอบมาอ่า เนี่ยมาเดินยาวเลยหลักสิบบนนะครับสมาชิกนะ เดินยาวเลยหลักสิบบน เน้นไปที่หลักสิบบนกันแล้วกันนะครับอ่ะ ไปดูงวดนี้ได้เลขตัวไหนไปดูกันนะ นี่ฮะวิธีทำผมเคยแจกไปแล้วนะสูตรนี้นะครับแต่มันเป็นผม ใช้เป็นสองตัว มาหนึ่งตัว วิธีทำฮะนำหลักแสน นะ วิธีทำนำหลักแสนบวกกันสองครั้งบวกหลักหมื่นอีกสองครั้งแล้วก็บวกหน่วยล่างอีกสองครั้งนะบวกกันได้เท่าไหร่เราบวกเจ็ดคงที่ นะครับ เอาบวกกันดูฮะแปดแปดลงท้ายเลขหกหกศูนย์ก็ได้หกหกศูนย์อีกก็ได้หกหกสองลงท้ายเลขแปดแปดสองลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกเจ็ดคงที่นะครับตัวแรกก็คือได้เลขเจ็ดนั่นเอง เจ็ดบวกเพิ่มไปหนึ่งได้เลขแปดฮะแปดบวกเพิ่มไปสองได้เลขศูนย์งวดนี้ได้เลขตัวเดิมฮะที่สิบหน่วยบน อ่าใครชอบนะเจ็ดแปดศูนย์ก็วางไว้ที่สิบหน่วยบนก็แล้วกันใครไม่ชอบมองผ่านนะตามสูตรเลย อ่ะลองย้อนทำดูฮะ เข้าสิบเอ็ดงวดเหมือนที่ผมได้บอกไว้หรือเปล่าสูตรก็แจกไปแล้วง่ายๆเมื่อกี้นี้นะครับ สูตรได้เลขตัวเดิมเด้อเจ็ดแปดศูนย์ พิจารณาเอานี่ครับงวดที่ผ่านมาก็ มาที่เลขเจ็ด งวดนี้ เจ็ดแปดศูนย์ตัวเดิมนะครับ พิจารณาเอามาไม่มานะครับ แต่ส่วนมากจะมาหลักสิบนะครับนี่ มาทุกงวดเลย นะครับถ้าย้อนขึ้นไปอีกให้มันครบสิบเอ็ดงวดนี่ก็มาที่หลักสิบทั้งสิบเอ็ดงวดเลยนะสมาชิกนะ อ่า ก็ ปรับลงจริงให้งวดแรกงวดประจำที่หนึ่งทับสองทับหกแปดรอลุ้นกันนะเจ็ดแปดศูนย์นี่จะมาที่หลักสิบ หรือหลักหน่วยบนหรือเปล่านะครับก็พิจารณาเอาชอบมาสิบหน่วยบนครับ ไปดูฮะ <coughs> นี่ฮะชุดสรุปนะครับ ผมให้เจ็ดกับแปดอ่าผมให้สองตัวหน้านี้ เจ็ดกับแปดใครอ่าถ้าไม่เอาสองตัวหน้าก็เอาเจ็ดกับศูนย์นี่ก็ได้นะครับตัวกลางนี้ ถ้าตัดออกนี่ก็ ไม่มีผลอะไรเลยก็เอาสองตัวที่เจ็ดกับศูนย์นี่ก็ได้ นะครับ นะครับที่ผมปรับนี่คือผมอยากให้มาที่หลักสิบอันนี้ก็มาที่หลักสิบงวดนี้นะครับ อ่าเจ็ดแปดศูนย์น่าจะมาที่หลักสิบไหมนะครับผมเน้นไปที่เอาเจ็ดกับแปดเน้นไปที่หลักสิบก็ตามสูตรนี้เลยนะครับศูนย์ก็มีเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ ศูนย์ไปวางไว้ที่หลักหน่วย ด้วยเจ็ดศูนย์แต่ผมไม่ได้จับเจ็ดแปดด้วยกันนะครับถ้าใครจะจับเจ็ดแปด หรือแปด ด้วยกันก็จับผมจับแต่เจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์นะเจ็ดแปดไม่ได้จับด้วยกันตัวตัวเด่นไม่ได้จับนะครับ ล่างก็สี่หนึ่ง สี่เก้า หกหนึ่ง หกเก้าตามนี้เลยฮะสมาชิก นะครับใครชอบเหมือนผมจัดไปฮะ ตัวเด่นจะเอาศูนย์อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับสมาชิกนะ จะเอาศูนย์อีกตัวหนึ่งก็ได้อันนี้ผมเอาตามสูตรนี้เลยนะครับ นี่ นะครับเอาตามสูตรนี้เลยไม่มีเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เน้นศูนย์แปดสามกับสองเจ็ดสี่ นะครับเน้นศูนย์แปดสามกับสองเจ็ดสี่อ่ะใครชอบเหมือนผมฮะ นะครับใครชอบเหมือนผมจัดไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใครไม่ชอบมองผ่านพรุ่งนี้ <coughs> ก็ให้สมาชิกทุกทุกท่าน นะครับเฮงเฮงปังปังนะครับเฮงเฮงปังปัง หวังว่าพรุ่งนี้หลังหวยออก ได้มีเฮกันทุกคนกับชุดสรุปนะครับ เด่นบนนะสรุปก็เจ็ดแปดฮะเด่นล่างก็สี่หกตามนี้เลยนะครับถ้าไม่ชอบที่ผมจับก็ไปหาตัวมาใส่เอาตัวเด่นผมว่าไม่พลาดนะพรุ่งนี้รอลุ้นกันนะครับเฮงๆปังๆขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ